นะใน part ของสอบปลายภาคก็จะพูดถึง สมการการคำนวณหาปริมาณต่างๆของการเคลื่อนที่นะในแนวตรงด้วยแล้วก็แนวดิ่งด้วยนะแน่ๆเลยเราต้องจำสูตรเข้าไปในห้องสอบให้ได้ นะเพราะฉะนั้นสูตรเรามีอะไรบ้างครับสูตร แนวตรงก่อน ช่วยสรุป สูตรแนวตรงมีสูตรอะไรบ้างครับ1สูตร S ก็จะเป็น S เท่ากับ ut บวก1/2 at กำลัง2นะสูตร2ครับก็เป็น s เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณ t สูตร3สูตร v ครับ v เท่ากับ u บวก at นะสูตร4ครับ v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2as นะนี่เป็นการเคลื่อนที่แนวตรงทั้งหมด ได้ไหม ตรงนี้เราก็ สรุปสูตรไปก่อนนะครับ ที่เราต้องเอาไปใช้ เนาะถ้าเป็น4สูตรเนี้ยมันจะเป็นกรณีที่เราใช้ นะครับกรณีที่เป็นการเคลื่อนที่ความเร่ง A เนี่ยคงตัว ความเร่งคงตัวเราใช้4สูตร นะจริงๆแล้วมันมีสูตรที่5ด้วยนะ เพราะฉะนั้นสูตรที่5เราคืออะไรครับ สูตรที่5ก็คือ S เท่ากับ VT ลบ1/2 AT กำลัง2แต่ถ้าเป็นสูตรความเร็วคงตัว ความเร็วคงตัวก็จะเป็น นะ v คงตัว ก็จะเป็นสมการเดียวครับ ก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t นะหรือ s เท่ากับ vt ผ่านครับ เนาะแนวตรงเสร็จแนวดิ่ง แนวดิ่งขอฝั่งนี้แนวดิ่ง แนวดิ่งที่เราต้องจำมีอะไรบ้างแนวดิ่ง แนวดิ่งถ้าเราจำแนวตรงได้แนวดิ่งเราก็ได้นะแนวดิ่งก็คือแนว ดิ่งเราจะใช้เป็น สูตรแรก s y นะระบุตำแหน่งด้วยนะ s y เท่ากับ u y t บวก1/2เปลี่ยนจาก a เป็น g นะ gt กำลัง2 สูตร 2 เหมือนกันครับ sy เท่ากับ uy uy บวก vy ส่วน 2 คูณกับ t สูตร 3 vy เท่ากับ uy บวก gt นะสูตร 4 ก็ vy กำลัง 2 เท่ากับ uy กำลัง 2 บวก 2gsy โอเค 4 สูตร อันนี้คือแนวดิ่งนะครับแนวดิ่งแนวระดับมีสูตรเดียว แนวระดับ มีสูตรเดียวก็คืออะไรครับ sx เท่ากับ uxt ได้ไหมสรุปให้แล้วนะครับ โอเคคราวนี้เราก็มา ลุยโจทย์เลยนะครับด้านบนเนี่ยก็คือสรุปให้หมดแล้วนะด้านบน นะครับรู้ตัวแปรนะ u ความเร็วต้น v ความเร็วปลาย a ความเร่ง t เวลา s การกระจัด ข้อแรกได้ไหมข้อนี้ครับ วัตถุเคลื่อนที่จากจุด หยุดนิ่ง นะ u เป็น 0นะครับ u เป็น 0ด้วยความเร่ง4 เมตร per sec square ให้ a มา อยากทราบว่า เมื่อเวลาผ่านไป5นาทีให้ t มา วัตถุจะ มีความเร็วเท่าไหร่ถามหาอะไรครับ v ความเร็วปลาย และระยะทางได้เท่าไหร่ถามหา s โอเค อันนี้เราลองดูในชีตเรานะว่าตรงกันไหมบางทีอาจจะอยู่ด้านสลับหน้ากันนะเพราะฉะนั้นใช้สมการไหนครับที่เราสรุปสูตรกัน การที่แนวตรง ใช้สมการ v เท่ากับอะไรครับเนื่องจากโจทย์ให้ a มาด้วยV เท่ากับ u บวก at หา v ออกมาก่อนU เป็น0บวก a 4 t เป็น5เรียบร้อย v เราได้คำตอบแรกออกมาครับ20 เมตรต่อวินาที นะต่อมา หาระยะทาง ระยะทางเราใช้ สูตร s เท่ากับ จริงๆใช้ได้2สูตรเลยเนาะเพราะว่าโจทย์ให้เวลามาด้วยใช่ป่ะ ใช้สูตร s เท่ากับ ut บวก 412 at ก็ได้กำลังสองนะหรือใช้เป็น s เท่ากับ u บวก v ก็ได้ครับ ส่วน2คูณ t แล้วแต่เราถนัดเลย แต่เลือกใช้สูตรนี้มันก็สั้นหน่อย หา s ครับ u เราเป็น0บวก v v เราได้เท่าไหร่ v เราได้20ใช่ไหมครับที่เราคำนวณกี่ นะส่วนด้วย2ครับ คูณ t t คือ5เรียบร้อยเลยก็เป็น s เท่ากับ20ส่วน2นะครับคูณกับ5ตัด10คูณ5ได้เป็น50เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น s เราได้เป็น50เมตร ผ่านนะ ได้ ข้อต่อไป รถคันหนึ่งกำลังแล่นบนถนนด้วยความเร็ว72กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนขับเห็นการจราจรติดขัดจึงเหยียบเบรกนั้นแสดงว่า ความเร็วที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันคือความเร็วอะไรครับ ความเร็วต้นหรือความเร็วปลาย เรารู้ได้ยังไงรู้จากตรงนี้ แสดงว่าเขากำลังขับมาใช้ความเร็วความเร็วที่เขาขับมาเนี่ยคือความเร็วอยู่ ความเร็วต้น เพราะนั้นเบรกความเร็วลดลงเหลือ18กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เป็น ความเร็วปลาย v ในเวลา40วินาทีอันนี้ให้ t มา จงหาระยะ ทางนะครับช่วงของการเบรก หาระยะก็คือหา s เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ใช้สูตรไหนครับ รู้ u รู้ v รู้ t หา s ใช้สูตรด้านบนได้ไหม ได้แต่คราวนี้เราต้องแปลงใช่ป่ะ แปลง กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวิ ให้ u มาเท่าไหร่ u 72กิโลเมตรต่อ ชั่วโมงแปลงให้เป็นเมตรต่อวิดึงมาเลยครับ72คูณ5ส่วน18เราก็ได้เป็นวินาทีออกมา ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับได้เป็น4เมตรต่อวินาที เราเอา5ส่วน18เข้าไปคูณได้เลยนะครับ ต่อมา v หา v v ก็เป็น18กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวิ นะก็เป็น18คูณ5ส่วน18เช่นเดียวกัน โอเคตรงนี้ก็ตัดครับ เนาะก็ได้ v ออกมาเพราะฉะนั้น v ได้เป็น5เมตรต่อวินาที แน่นอนว่าค่าของ u เราคือ4ค่าของ v คือ5ก็ไปแทนใน สมการเพื่อหา s ออกมา จะได้ว่า s เท่ากับ u บวก v นะครับส่วน2คูณ t s เท่ากับ u เรา เป็น4บวก5ส่วนด้วย2คูณ t t เราเป็นเท่าไหร่ครับ40เดี๋ยวนะ ไม่มีใครท้วงเลยตรงนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้ต้องได้20ใช่ไหมตรงนี้ต้องได้20ว่าทำไมแปลกๆ u ต้องได้20นะ u ต้องได้20ครับ โอเคแก้นิดหนึ่ง u ต้องเป็น20นะเพราะว่า18ตัดกับ72มันได้4นะ4คูณ5 20โอเคครับ s เท่ากับ20บวก5ตรงนี้2ตัดก่อนเลยตัดได้20ก็เป็น25คูณกับ20 s ได้เท่ากับ500เมตร ตอนอยู่ห้องสอบก็เขียนสูตรไว้ก่อนเลยนะสูตรที่เราสรุปกันนะไม่งั้นเดี๋ยวลืม นะครับลืมนี่จบเลย ต่อไปครับ รูปนี้ วัตถุเคลื่อนที่จาก A ไป D นะแสดงว่า A คือจุด เริ่มต้น นะ A เป็น จุดเริ่ม และ D เป็นจุดอะไรครับ D เป็นจุด สุดท้าย ดังรูปครับกินเวลานาน20วินาที ให้เวลา t เรามา จงหาระยะทางระยะทางคือเราต้องนำมาทำอะไรกันครับ ระยะทางต้องนำมาบวกกันทั้งหมดเลยใช่ไหมระยะทาง s เท่ากับเท่าไหร่บวกกันทั้งหมดเลยมาก็ หา S ครับระยะทาง จาก A ไป B เท่าไหร่ A ไป B A ไป B 20 40 B ไป C 50 แล้วก็ C ไป D 30นะ40 บวก 50 บวก 30 ได้แล้วนะครับ ระยะทางได้เป็น 120 เมตร ต่อมาขอไข่ให้หาการกระจัด การกระจัดเป็นเวกเตอร์ s ครับ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อขอการกระจัดเวกเตอร์ s เราได้เลยครับ การกระจัดก็คือจากจุดเริ่ม A ไปยังจุดสุดท้าย D การกระจัดคือ 100 เมตร อัตราเร็วเฉลี่ยลืมสูตรย่างอัตราเร็วเฉลี่ย หาได้จากอะไรครับ อัตราเร็วเฉลี่ย อัตราเร็วเป็นสเกลาร์เนาะ v เฉลี่ยคือค่า average ข้อคอควาย สมการอัตราเร็วเฉลี่ย v average เท่ากับ ระยะทางส่วนด้วย t เวลา ระยะทางเราได้แล้วจากข้อกอก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ120ส่วนด้วย t เวลาเวลาโจทย์ให้มา20วิก็หารด้วย20โอเคครับศูนย์ตัด ก็ได้เป็น v average นะครับได้เท่ากับ6เมตรต่อวินาที สุดท้ายนะงองู งองูเราหาค่าของความเร็วเฉลี่ย เป็นเวกเตอร์ครับ v average เท่ากับเท่าไหร่ งองูก็เป็นเวกเตอร์ v average เท่ากับ การกระจัดส่วนด้วยเวลา นะการกระจัดเราได้จากข้อขอไข่100หารด้วยเวลานะครับเวลาคือ20ตรงนี้เราก็ได้ออกมาครับ ได้5เพราะนั้น v average เท่ากับ5เมตรต่อวินาที โอเคนะสูตรนะครับเราก็ต้องได้นะสูตรอัตราเร็วสูตรความเร็วและ สูตรความเร่ง โอเคผ่านนะ ข้อ ถัดไปคัดข้อนี้มาให้ ได้ไหมข้อนี้คุณได้ไหม เพราะนั้นปุ๊บคุณปุ๊บต้องตอบได้เลยนะ A B C D เท่าไหร่ โดยให้เวลามา10วินาที ให้เวลา t เรามา ระยะทางก่อนกอไก่ระยะทางเท่าไหร่ ระยะทางเราต้องคิดทั้งหมดใช่ไหมครับ ระยะทางจาก A ไป B ก่อน A ไป B อ๋อต้องผ่าน CD ใช่ไหมเอา AC ก่อน AC เท่าไหร่ครับ รายงานไว้20กลับมาครับจาก C มา D เท่าไหร่ ตรงนี้เรารู้ไหมรู้นะครับเพราะว่า เขาบอกระยะตรงนี้มาแล้ว นะแสดงว่า ระยะจาก C ไป D เนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่ครับ15เมตร นะจาก C ไป D อ่ะเป็นระยะ15เมตร นะเพราะว่าจากต่อเนี่ยต่อมานะต่อมาเนี่ยคือ5เมตร เนาะ5เมตรอ่ะโอเคนะเพราะฉะนั้น C ไป D 15กลับไปอีกครับ D ไป B D ไป B คือเท่าไหร่ครับ คือ10เมตร อ่ะคือ10เมตร โอเค อ่ะรวมเลยระยะทาง รวมเลยครับ20บวก15บวก10ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย S เท่ากับ20บวก15บวก10นะเพราะนั้น S เราจะได้เป็น35เมตรครับ45สิ20ตกเลขเนาะนี่20 30 45เมตรโอเคระยะทางได้แล้ว คราวนี้มาดูการกระจัด นะครับการกระจัด เวกเตอร์ S ครับข้อขอไข่ การกระจัดเราต้องคิดเครื่องหมายด้วย นะการกระจัดคิดเครื่องหมายด้วย นั้นจาก A ไป A ไป C A ไป C เนี่ย20เมตร กลับครับ จาก C ไป D C ไป D C ไป D คือ15เมตร เราหักล้างกันเลยนะครับแล้วเราก็หักล้างกัน หักล้างกันเลยครับ นะ15กับ20เพราะฉะนั้นก็จะเหลือส่วนต่าง นะส่วนต่างคือ5เมตรตรงนี้5เมตรนี่ไปทางไหนครับ5เมตรนี่คือไปทางขวา นะขวาเนี่ยคือ5เมตร5เมตร ต่อมาจาก D ไป B จาก D ไป B อีก10นะ D ไป B ครับ D ไป B อีก10เมตร นะนั้น ทิศทางไปทางเดียวกันใช่ไหมการกระจัดก็ต้องนำมารวมกัน นะก็เป็น s เท่ากับเท่าไหร่ครับ15เมตรนั่นเองนะ5เมตรบวกกับ10เมตร ได้เป็น15เมตร เรียบร้อยแล้ว ก็ไปหาคอควาย อัตราเร็วเฉลี่ย คอควายอัตราเร็วเฉลี่ยก็ได้เป็น v average อัตราเร็วเนาะ เท่ากับ ระยะทางส่วนด้วยเวลาเวลาให้มาแล้วนะ10นะครับ45ส่วน10นั้นก็ได้เป็นเท่าไหร่ 4.5 เมตรต่อวินาที โอเคไหมได้ หาความเร็ว เฉลี่ย v average นะครับเท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลา ก็จะได้เป็น15นะครับส่วนด้วย10ได้เป็น 1.5 เมตรต่อวิครับ ค่าของการกระจัดค่าของ ความเร็วเฉลี่ย ผ่านไหมได้ เคลียร์นะ แล้วเราอย่าลืมนะว่าการกระจัดเราต้องคิดเครื่องหมายนะครับ ตรงข้ามนี่หักล้างนะ แล้วถ้าตรงกันก็บวกกันนะครับไปทางเดียวกันบวกกันลองดูขอข้อนี้หน่อย3ข้อนี้ ลัดใจวิ่ง รอบสนามกีฬาเนี่ยมันเป็นวงกลมใช่ไหม เพราะฉะนั้นวงกลมการกระจัดเราเป็นอะไรครับ รู้เลย การกระจัดเราเป็นศูนย์ นะการกระจัดเราเป็นศูนย์นะครับมีความยาวรอบวง400เมตรอันนี้คือระยะทาง ใช้เวลา50วินาที ให้ทีมา จงหาอัตราเร็ว เฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ย นั้นอัตราเร็วเนี่ย v เท่ากับ s ส่วน t นะ v เท่ากับ s เราได้ระยะทาง400ส่วนด้วย t 50นะเพราะฉะนั้น v ก็ได้เป็น8นะครับ v เท่ากับ8เมตรต่อวินาที คราวนี้ความเร็วเฉลี่ยเราต้องหาไหมความเร็วไม่ต้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าสูตรของความเร็วเฉลี่ยเราได้จากการกระจัด แต่การกระจัดเราเป็นศูนย์ไง นะตอบได้เลย ความเร็วเฉลี่ยเป็นศูนย์ เมตรต่อวิ เนาะการกระจัดเราเป็นศูนย์นะครับเมื่อเป็นศูนย์ปุ๊บเรามาแทนในสูตรก็ได้ศูนย์ ต่อมา สมปอง ออก เดินจากบ้านไปตลาด15นาที บ้านไปตลาดนี่ครับ ใช้เวลา15นาทีนะไม่ใช่วินะครับนาที และเดินต่อไปยังโรงพยาบาล30นาที นี่ครับโรงพยาบาล30นาทีดังรูป นะครับดังรูปจงหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ของสมปอง หาอัตราเร็วเฉลี่ยก่อน V average เท่ากับระยะทางทั้งหมดเลย นะเนื่องจากเดินทางเนี่ยระยะทางเราได้จาก นะอันนี้ delta S ส่วน delta T เนาะS ส่วน T ระยะทาง4กิโลเมตรกับ3กิโลเมตร รวมกันเลยครับ รวมกันเวลาเราแทนค่าเราต้องแปลงจาก กิโลเมตรเป็นเมตรนะก็เป็น 7,000 เนาะ4กิโล 4,000 เมตรบวกกับ3นะครับเป็น 7,000 นะ 7,000 เมตร ส่วนด้วยเวลาเราก็ต้องแปลงเป็นวิเหมือนกัน นะนาทีเป็นวินาที เพราะนั้น15คูณกับ เอา15บวกกับ30กันก็ได้เป็น45คูณ60นะเวลาเราได้เป็น 2,700 ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม45บวก30นะเวลาแล้วไปคูณ60นะครับเพราะเราต้องแปลงจากนาทีเนี่ยเป็นวิ เนาะระยะทางก็4บวก3เราไปคูณ 1,000 แปลงจากกิโลเมตรเป็นเมตรหลุดแล้วครับนั้น 7,000 หารด้วย 2,700 นะก็อยู่ประมาณเท่ากับ259นะครับ 2.59 เมตรต่อวินาที โอเคความเร็วเฉลี่ย หา V average นะครับเพราะนั้น V ความเร็วเฉลี่ยนะเท่ากับ การกระจัดส่วนด้วยเวลา นะนั้นตามรูปสามเหลี่ยมเนี่ยพีทาโกรัสเรารู้แล้วว่าด้านนี้เราเท่าไหร่ครับด้านยาวสุดจากบ้านไปโรงพยาบาลก็คือต้องเป็น5กิโลเมตรนะ5กิโลเมตรก็คือ 5,000 เมตรนั่นเอง นะ 5,000 เมตร ก็จะได้เป็น 5,000 นะส่วนด้วย 2,700 เพราะนั้นได้เป็นนะครับ v average เท่ากับ 1.85 เมตรต่อวินาทีข้อนี้ โอเคนะครับ เพราะนั้นฝากการบ้าน1ข้อลองไปทำดู ข้อนี้ นะคล้ายๆกับข้อด้านบนเลยนะคล้ายๆกันลองทำดูครับ หาระยะทางการกระจัดอัตราเร็วความเร็ว เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าก็จะติวเรื่องแนวตรงเสร็จก็แนวดิ่งแล้วก็มวลแรงกดการเคลื่อนที่นะเราจะได้ทัน